ผมจะเอารถดำนะครับคุณผู้ชมครับไปวิ่งดินกับซานี่ 500H แล้วกันนะครับอยู่ข้างหลังของเราตรงนู้นแล้วกันนะครับผม ส่วนแคทเทอร์พิล่าก็ชักล่องตรงนี้นะครับงานนี้ ซานี่ก็ขุดบ่อตรงบริเวณนี้นะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับผม ส่วนงานชักล่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ <laughs> โอ้พระเจ้าเอ้ย30 เฟรมอ่ะเล่นไปครับเล่นไปเฟรมช้าๆเฟรมน้อยๆเล่นไปเล่นไป นะครับผมเล่นกันไปครับเล่นกันไปเดี๋ยว นี่นะครับผมมา ไปครับลุยกันลุยลุยเลยครับลุยเลย มาต้องเปลี่ยนทิศแล้วเพราะว่าเรา อันนี้ไม่ได้เฮ้ยหินมาจากไหนอ่ะหินไม่เอาหินไม่เอา หินไม่เอาหินไม่เอาหินไม่เอา เอาแต่ดินเอาแต่ดิน แต่ขายหินได้เงินเยอะนะคุณผู้ชม <laughs> ขายหินได้เงินเยอะนะครับ ว่ากันไปครับว่ากันไปทำงานกลางคืนไปเลยคุณผู้ชม ไฟหลอดไฟ LED นะครับผม สว่างจัดจ้าน ห้องเก๋งแอร์เย็นฉ่ำจอทัชสกรีนใบแท็ก70 เซนนะครับผม roller 9ตัว carrier 2ตัวกาดยาวนะครับรุ่นนี้ มีแผ่นเหล็กเสริมพิเศษนะครับบุ้งกี boom arm นะครับมีแผ่นเหล็กเสริมพิเศษทั้งบุ้งกีด้วยแล้วก็ boom arm ด้วย มีกล้องหลังมีตัวดูดน้ำมันแบบ auto นะครับผมกระบอกสีดำนะครับผมนะกระบอกต้องสีดำนะครับผมสำหรับซานี่นะครับผม กระบอกสีแดงไม่ใช่นะครับกระบอกต้องสีดำนะครับผม ทำงานกลางคืนครับมีไซเรนให้ด้วยนะครับผม ขุดบ่อครับขุดบ่อไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆชิวๆครับชิวๆสบายสบายนะครับผม จัดไปครับจัดไป นี่ครับ1 เมตรครับลึก1 เมตรนะครับผมลึก1 เมตร ลึก1 เมตรกันเลยทีเดียวนะครับผม ไปครับพี่ป้า โอ้ยหินมาจากไหนล่ะเฮ้ย ก็บอกแล้วว่าไม่เอาหิน โอ้โหบุงกีมันโคตรใหญ่อ่ะคุณผู้ชม ก็บอกแล้วไงว่าไม่เอาหิน หินจะมาดิ ดูบ่บุงกีแม่งยังใหญ่อ่ะ โอ้โห ไม่เอาหินไม่เอาหิน ไป สบายสบายชิวๆแล้วกันนะผู้ชมครับรถดำขึ้นเลยรถดำขึ้นเลยแล้วรถดำพี่จะไปเทไหนนี่พี่เทข้างบนก็ได้นะพี่เนาะ ไปไปไป เดี๋ยวเทริมขอบได้ก็ได้นะครับผมไม่มีปัญหาเพราะว่ากองดินเราแม่งหายไปแล้วคุณผู้ชม ภารกิจเสร็จปุ๊บแม่งกองดินหายเลยโอ้โหน่าเสียดายมากเลยนะครับ แต่งานนี้ผมไม่ได้ทำนะคุณผู้ชมผมจะ ทำงานขุดอย่างเดียวนะครับ ไอ้พวกเทปูนพวกเคนยกเคนอะไรเนี่ยผมจะไม่ทำนะครับโอ้โหเทดินแบบโคตรช้าว่ะ ช้าเกินเทดิน ถอยครับถอย โอ้ลงถูกปะเนี่ย แล้วบุงกี่แมคโครอยู่ไหนอะนี่ไงนี่ไงนี่ไง ถอยทางไหนวะ นี่ไงบุงกี่แมคโครอะ อุ้ยขูดนี่เลยอะโอ้โหไม่ได้ดูเลยผมถอยไม่เป็นอะ จะทำไงอะโอ้โหเลยอีกเยอะมั้ยเนี่ย โอ้ยเยอะอีกเยอะอีกเยอะลูกพี่ถอยไม่เป็นเลยอะ ถอยไม่เป็นนะ ไม่เคยขับรถดำไงถอยไม่เป็นนะผม ถอยไม่เป็นเลยคุณผู้ชม500 H แล้วกันนะครับ ถอยไม่เป็นเลยอ่ะพระเจ้าโอ้โหดูดิ คนละที่เลยอ่ะโอ้โห ว่ากันไปว่ากันไป เดี๋ยวลุยกันเลยครับลุยกันเลย ลุยเลยครับผมลุยเลยซานี่ครับซานี่ ขับแมคโครมันไม่ได้ดูอะไรขนาดนั้นอ่ะ นะครับผม อันนี้เป็นการดันดินขึ้นนะครับ น่าจะทำสระว่ายน้ำหรือเปล่าตรงนี้อันนี้น่าจะใช่นะครับ งานนี้ไม่มีอัปเดตเลยคุณผู้ชม โอ้หินมาได้ไงเนี่ย หินบอกว่าไม่เอาหิน ไม่เอาหินไม่เอาหินไม่เอาหิน จัดไปครับจัดมาจัดมา ดินนุ่มมากคุณผู้ชมทำงานกลางคืนไปเลยเนี่ย ไฟมันสว่างอยู่แล้วนะ ดูดิ สว่างจัดจ้านครับสำหรับไฟส่องสว่างของเขาหลอดไฟ LED นะครับผม หลอดไฟ LED นะครับผม LED เต็มระบบ นี่ โรยสูงๆก็ได้นะครับผม แต่ง slope เขาบอกว่าให้ทำชันๆนะครับ slope อ่ะ เดี๋ยวเขาจะ น่าจะเทปูนนะครับทำกำแพงเทปูนนะครับผม ทำกำแพงเทปูนไปเลย ไปครับป้าลูกพี่ไปครับป้า เดี๋ยวก่อนนะ หนังท้องตึงหนังตาเริ่มหย่อนครับคุณผู้ชมครับมันหย่อนจริงๆนั่นน่ะหย่อนง่วงอะดิไป ขึ้นหรือเปล่าเนี่ย มันขึ้นอยู่กับคนขับมันจะขึ้นไม่ขึ้นมันขึ้นอยู่กับคนขับมันขึ้นอยู่หลังพวงมาลัย มัน <laughs> จะไปยากตรงไหน กลัวไม่ได้แค่เข็มมาเถอะเอ้ย ไปครับคุณผู้ชมครับ เอาพี่เดินหน้าดิพี่ โอ้ตรงนั้นแม่งโคตรสว่างอ่ะคุณผู้ชม <laughs> ดูดิ ตรงนั้นอะตรงรถขุดเยอะๆอ่ะแม่งโคตรสว่างเลย นะครับผม ดำครับดาว ดำไปแล้วพูดดาวเต็มฟ้าเลยว่ะ เอาละครับผมคุณผู้ชม ดำไปเลยครับดำไปเลยดำไปเลย โอ้โหแม่งช้าชิบหายเลยครับคุณผู้ชมครับ มันดำอะไรช้าขนาดนี้วะเนี่ยลูกพี่เอ้ย อุ้ยไม่ชนเลยว่ะ มันถอยยังไงวะถ้าถอยอย่างนี้นี่ถอยยากอยู่นะ ถ้าไม่มีกล้องหลังมันถอยยากจริงๆนะ มีกล้องหลังมีตัวดูดน้ำมันแบบออโต้นะครับผมเอาละโอเค ไป จอดทำไมไกลจังอะลูกพี่ โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับหนังท้องตึงหนังตาเริ่มหย่อนเดี๋ยวขออนุญาตไปหย่อนหนังตาก่อนแล้วกันนะผม <laughs> ไปหย่อนหนังตาก่อนนะครับผม นี่ จัดไปครับจัดไป ว่ากันไปครับว่ากันไป โอ้มันดึกแล้วคนขับก็หาวไปแล้วเดี๋ยวนอนก่อนนะครับจอดนอนไปเอ้าไอ้รถดำนอนก่อนไป งีบสักแป๊บหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับผู้ชม โอเคงีบ จอดงีบก่อนนะครับเพราะว่ามัน ดึกแล้วนะครับผม โอเคเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ งีบละนอน <laughs> นอนงีบแล้วครับผม งีบแล้วครับผม ปิดไฟอะไรละเรียบร้อยแล้วนะครับผม ปิดไฟอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับงีบครับทีนี้นะครับผม ไป